วันนี้เรามาอยู่กับช่องเกเกย์เดินชแล้นะคะวันนี้นะครับเรามาแข่งถ่ายเพลงนะผมเพลงในตำนานแต่ว่าเราไม่รู้จะเล่นไงต้องถามเคียร์ทีครับวันนี้แข่งไรครับวันนี้นะครับเราจะมีแข่งถ่ายเพลงทั้งหมด5้าหมวดนะครับผมซึ่งจะถ่ายเพลงจาก กีตาร์ฟิงเกอร์สไตล์เพียงละหนึ่งคะแนนทั้งหมด3เพลงครับทายเพลงจากอนิเ้ไมสามเพลงเพลงละหนึ่งคะแนนร้องเพลงที่แบบกอไก่อย่างเดียวพูดแต่คำว่ากอไก่ทายเพลงกับหลังเพลงรีเวิร์สสุดท้ายรวมเพลงก็คือ2เพลงรายเดียวกัน4เพลงหกเพลงแล้วก็10เพลงครับผมโอ้วันนี้นะครับเราแบ่งมาเป็น2ทีมนะครับผมมีทีมไปกับเก๋และทีมซุ้มกับสามเนี่ยต้อกมาเทียบกันัน่นอนกันดิอันนี้ใครเป็นคนจัดทีมคะเนี่ยเขาจัดเองไปขี้โกงอ่ะไปได้คนเก่งอ่ะอ๋อชมตัวเอง ไม่ก็ที่จัดทีมหีก็เพราะว่าเขาก็เก๋เคยโคเวอร์คู่กันไงตั้งแต่สมัยอยู่ใหมัธอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้ดีดัน2คนนี้ก็โคเวอร์คู่กันไงช่องซาามซูงไงตอนนี้เราอยจะได้เจอกันขอให้มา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 เจอกันหน่อมาพร้อมๆ อะไรก็เหรอขอตอบเวลาขอตอบตอบคนตกไหมของใครไม่รู้ไม่รู้ได้ไงดังดังคนเนี้ยเฮ้ยขอโทษเขาไม่รู้วงเลยนะครับนะครับนะครับงกรใช่เลยครับของใครชื่อเพลงฝนตกไหมของทีแมนดาวครับผมนั่นแหละไม่ร mm ู้ชื่อคนที่ พี่ทีแมนดาวเลยนี่ชะโงดกูไม่รู้ต่อไปแล้วเพลงที่สองอรู้ละเธอนารัดตอนเมาทารารัดเบาๆบาแต่ไม่ตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอกทารารัดของพี่ยังโอมครับถูกต้อง แน่นะเพลงกูแบบโอ้โหอ๋อเอาเงียบๆว้าชอบเพลงนี้อย่าผิดแน่เลยวันนี้วันนี้ตอลนีเพลงอะไรครับแก้มน้นางนานแดงกว่าใครใจเดี๋ยวเดี๋ยวใครล้อกใครล้อ แก้มน้องนาของเทียนไขแล้วคนก็ถือว่าความมาพี่เทียนไขค่ะบเมื่อกี้ผมเกือบแกแล้วบอกว่าเฮ้ยเก๋ไม่ได้เขียนไขเทียนไขต่อสไดท้ายครับหมวดฟิงเกอร์สแตนด์ได้สองแดงไปค่ะไปดูทีมตัวนี้ครับดูทีมต่อไปกันครับต่อเขามาโอ้ยผมรู้แล้วผมรู้แล้วอ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เพลงอะไรชื่อเพลงอะแฟนใหม่หน้าคุ้นจังแฟนใหม่หน้าคุ้นของมายราพและมิลลิครัพอห์โอ้กูมีมึงเกินมากูมีเธอกับเจอเอไม่บอกจังแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นจังเดิมจังโอ้เพลงสองนะครับ ลาลาลอยของเด e t o y ยครับน่โออออเ่าเียผมต้องไปตลาดแล้วเลยยี่สบหมอะยี่สวครับถูกตอนแรกาบอะไรรเไม่ถูกปููชื่อเพลงสุดท้ายครับทุกคนอ่ะชื่อศิลปินอะไรวะไม่เช้าื่อนชื่อศิลปินอะไรวะ ไม่ได้ก็ยอมไม่ได้ก็ยอมไม่ได้ก็ยอมเลยในเคยร้องเพลงนี้ผมเคยร้องครับทุกคนทังบอยไปดูกันได้ที่ช่องสตาร์ทซัมเมอ์ครับชื่อเพลงว่าวานเกยตื้นของกันกันถูกต้องครับผม โอเคครับสำหรับหมวดฟนะิงเกอร์สไตล์ฮะได้2คะแนนสองเสมอกับทีมไปับเคครับผมต่อให้ไปก่อนหมวดที่2นะผมร้องเพลงอนิเมะน,นะผม <c oughs> พร้อมมาเพลงแรกแต่จะให้เก๋เป็นคนร้องนะบอกเลยเก๋ร้องภาษาญี่ปุ่นกปงมา,านาเซกาเอวา เร่ี่เจะิมพมนเือยจด้ยิงทิดาคนคน่ปอว่เราไม่ได้อะเรื่องนี้ครเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้นอกจากยัวเนมถูกต้องครับรอนนาาโสกายว่า โอ้รู้รู้อน้รูตั้งแต่แรกแะตอนุมมาร้องอย่างงี้คือเมตไคคารโดไ่ปร้อยอย่าอี้ต่อไปนะเพลงที่สองมาเจอกม่ใช่เจอซ้อใส่สมใส่เจใสสมซื้อใส่สมจ้ใส่สมมก กินไก่กินไก่แต่ว่าเพลงนี้รู้เลยฟังอยากทำนองก็รู้แล้วมีอยู่เพลงวครับเพลงของพี่เสดเดเอาตอบเลยนนันอคอนตอบแล้วคเลิคเลิศแล้วหักเยใช่เป็นเป็นมุกเอเลนีเสดอ์ไาเรียกผมว่าเอเลนเขาตอครับเพลงนี้ของแอนเดอทิใ่ราใช่เอเลนเหมือนพีเสดเดเพลงสุดท้ายเพลงสุดท้ายมาพร้อม

ตอันกีนะมึงร้องให้กันวัดรือว่าเราสนุกมากเลยเาลยเลยเลเลยโม้องมายอยากระลนโอเคเทะไรอะเวลาแล้วอาเลยดาบบอลแซ่ครับผมดูบ้างครับผมคือได้แค่ว่าผมนึกว่าเพลงผมวัดไนเดอร์ ต่อไปเป็นเพลงที่สองนะฮะโอ้โหชม่อคอนาเนียรู้จะอเด็กกันดรชื่อนาเพลรวบลมลมปากมีแมทตอบเลยตอบเยอันนี้รู้ละดาบพิฆาตอสูรฮะให้อบชื่อญี่ปุ่นดิคิมิซิโนะยายบักราบาลีกบฏ้าที่หนึืใช้ได้ดูแรันมีทูกคสบาอแล้วเย อีเซนะเซ่อะ่านานาาชนง่นอกงกรากออะไรของมึงอะมาลองมองยากชิมเรื่องรูโตะครับผมตำนานบาสลาตัน ต่อไปแล้วครับน้องให้เขาว่ากอไก่อย่างเดียวครับน้อหนึ่งคะแนนน้องแค่ว่ากอไก่รางแค่คีย์เดียวจนคำว่าไก่ผมพร้อมแล้วครับสังเลยนะไก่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 ตยไก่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 

แทนบ่อยอ่ะผิดผิดผิดแล้วละกันไม่ไม่รู้จริงลองลองลองมันสะกดไม่จัตวาสวยสวยแกเขียนวะงงไม่อไู่แล้วนิวะสินค้าวงที่วงเลยครับเพลงแทนบ่อยขององค์การลงวง X ตะมุขขึ้นตะขึ้นขึ้นาขึ้นก้อนาเราสรุปนะครับเพลงหมวดกอไก่ได้หนึ่งคะแนนเราเราตามอยู่หนึ่งเราตามใช่ ต่อไปนะครับหมวดที่4นะครับเราฟังเพลงย้อนหลังนะครับผมมาพร้อมไหมพร้อมค่ะมามาแล้วมาแล้วโอ้โหโอ้โหมันหมืเลยสอรี่ใช่เหรอโอเคหมดเวลาครับต่อครับผมสอรี่ justin bieber ถูกต้องครับผมเฮ้ยคตรเก่งนะทำได้เหรอมาต่อเพลงที่สองนะครับเพลงที่สอง เฮ้ยคนไทยเดี๋ยวฝรั่งมาแล้วเฮ้ยคุคนๆโอ้ของโย่จะเบลบอยนีเจเออคิดเออคิดเหมือนกันคิดเหมือนกันฝากนะครับมาครับผมจิมเองแบกไม่ไหวของโย่บอยนีเจ้ถูกบ้างครับผมไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเพลงแบบไม่ต้องฟังแบบชูนี่เขียนอะชูนี่เขียนอะต่อไปนะเพลงสุดท้ายนะผมมาสามสองหนึ่ง โอ้ยยากอะโอ้ยเพลงเขานี่แหละเรื่องของฉันเก๋ไก่ถือป้รับผมเฮ้ยตอนที่เเนี่ยโอเคเริ่มกันแรกได้สามเก๋ต้งไปร้จะสามทับมาเพลงแหละ รู้คุณผมขอตอบไม่ไม่รู้ใช่ปะนะอหมกหวกจินะครับกอนสาวเทียนครับผมเล่นตรงตยังไม่รู้เลยคเด็ด เริ่มคุณล้วตอจะแด้ล้วเพลงผมพี่ป๊บบับพบับพีพี่ป๊อไมเซ็ตอ่าใช่สุด้างครับผมโอ้โหอ่ดังละเอาหมกอีกทีอันนี้เราล้องตรงเรอครับเลยตอบครับโอเคครับตอบดูดูครับของ k p i n k IN THE AREA -In THE AREA ดูดูดูของโช่ใช่ใช่สุด้างครับผม ต่อไปนะครับเป็นหมวดที่5นะครับเปิดเพลงซ้อนกันก็จะมีตั้งแต่ซ้อน2ซ้อน4ซ้อน6ซ้อน10บตำรวจจับตั้งแต่ซ้อน3ามนะครับตึงโป๊ะอะไรวะ <laughs> ไม่มีใครตอบมุกเลยค่ะก็คือใครตอบถูกก่อนนะนับไปเลย1คะแนนนะของเพลงหนึ่งคะแนนไม่ต้องตอบชื่อวงนะตอบแค่ชื่อเพลงพอเพลงแรกนะครับซ้อนสองเพลงนะครับมาเริ่มเบาเบามาลองกองแกง ไอ้ going, ตอบนี ains, pues right <basics. S 2> ่ตอบนี framework. ่เก๋ได้ยังไงมาลองกองแกงกับซุปเปอร์สายยาเฮ้ยซุปเปอร์นะครับเอายีครับผมยังเอ่ยอยู่เลยอะไรวะคือมาแกีได้ยินมาลองกองแกงแล้วแต่เก๋มาลองกองเตะหน้ามึงตัต่อไปนะครับสามสี่มือนะใครตอบก็มือนะเจ็บจนพองอานเลยกูชิเบลเฮ้ยไมโครโฟนไม่มีอ้เชี่ยเฮ้ยอีกสองเฮกเลยสองเฮกเฮ้ยเงียบดิเ้ย ้เฮ้ยมีเสียงผู้หญิงเหรออยู่ดีดีรำรำู่ืเพลงเพลงสุดท้ายเนาะยูนิชัยเขาก็รักับเา๋ตเวใจเก๋ยูกรีนขาหันเขาโอ้ยเก๋พูดพูดรู้สึกพูดเสียงดังมากเลยทีมทีมสงรับามไดหมดเลยที่ดียวโซจอนเรามาเท่ากันแล้วรอบต่อไป6ลูกรนะครับผมสนบลเธอทำม่เสราเฮยตัดเล้ย Ủa? Là ai tao? Ai tao? Vô De đài Điều Vô đài Em nhận mày không quá mà mà อะไรวะโดีใจด้วยนะโอ้ปวดหัวเลยมีดีใจด้วยนะปะไม่มีครับโอ้โหใช่เลยหน่อยเลยตอนเมียิีไปได้ไปสองคะแนนนะครับผมสองเพลงทางขาแล้วก็เดี่ยวดายครับเย้สเจริงยี่สิบพุทธศากับพี่แจ๊สครับโโอ้หเดี่ยวได้ต่ใจได้แต่มองทางขาไมรู้เพลงนอกจากชื่อฉันแล้วก็ดีดีครับผมนอกจากเพลงเดียวนอกจากชื่อฉันต่อไปนะเพลงสอนสิบคือแบบสอนสี่ก็ปวดหัวแหละสอนหกนี่มันปวดหัวอันนี้สุดท้ายแล้ว หเสียงแต่ยกแอร์ของสูงเลยของสูงเล่นของสูงได้ไหมวะผมตอบก่อนไปไปพี่ก้ไอคุณร้องก่อนรู้ว่าเสียงแล้วคุณคุณไม่ได้พูดจริงเลงแล้วก็ยาพิษบอยนี่สลมอันหนึ่งคือบอกเลยยากมากเสียงมันเหมือนแอร์แล้วสักรู้รู้สึกว่าอันเนี้ยเพลงร้องประกอมาสามสี่เพลงนี่เวลาที่จริงจซึมเท่ของกลาอะไรวะ สี่นาทีสี่นาทีอ้าวเก๋แยกได้ยิ่งดูอะไรอ่ะสี่นาทีไอ้สาวแยกตอบแล้วไม่เก๋แยกออกได้ไงวะเก๋ขอฟังบ้างดิขอรู้อ๋อได้แล้วขอเทียวช้ำใจหากคือบฉชนขอเพลงอะไรใครเธอไม่รักใครเพลงอะไรเนี่ยแบ๊กโปรดเธอละเฮ้ยคม่ต้กลั ไปแล้วแตไม่ได้ยินเสียงเหมือนฟังเสียงคุณยายทำโกโก้คั้นเหมือนแบบอุกบาทตกใลยทุกข้าวสาลีทุกข้าวสาลีตัวคู่เกิดเป็นโกโก้คั้นจบล้ะจบล้ะจบล้วจบละโอเคเฉลยนะครับเมื่อกี้มีเพลงพูดไม่ค่อยเก่งเล่นคอรสูงรักเทนดูแลไม่ได้จุธิระเซ็กซี่อากาศสี่นาทีปวดใชรักอยากทิ้งแล้วก็ โอ้โหเสมอแต่ว่าเราจะไม่ยอมนะเอาโบรัสมาซ้อนสิอะไริเหมือนเตี้ยมเมบใหไม่ได้เตี้ยมแต่ว่านีนจริจริงมาต้เสีงแรงกนะครับเสนียเเหมือนคนโดนไฟทอนครับคบไม่ได้ป้างนะคาลินไม่มีแล้เอาสีดของแนบเล็ทเทอร์สเปคอะดีครับจะใครก็ได้ต้องเจอเหมือนมันมเวลเียเจ้กว่าคือฉัน ไอ้ตอบตอบตอบขอตอบหรือดูร้อนถูก no ต้องครับว้าวกะวเหรือน้ำหึกะแนนนะผมลิขิตของพี่แอดนโอ้เช็ดน้ำตาแคปเฮ้ยน้ำตาเราอยู่นึ่คกันเฮ้ยอุ้ยอุ้ยคนน้นแตก นี่ว้าวไม่ฟูลตอบไปได้เลยอ่ะเก่ง ok, วันนี้โคตรเหดอ่ะยยากจริงยากเหมยากดหัวเลยนะจบแล้วอ่ะโอเครอบเมื่อกี้ทีมซุงได้ไปหนึ่งคะแนนแล้วก็ทีมเก๋ไปได้ไปสามคะแนนจบแล้ทีมเก๋ไปมีทั้งหมด18คะแนนและทีมซุงสามยูนิคอด เก่งมากครับคนนี้สุดยอดคือทุกคนที่ฟังอยู่ทางบ้านน่าจะรู้ว่ามันแบบยากแค่ไหนมันแบบโอ้คือก็ต้องรับกรรมฟังเพลงกุกกรบาดเหมือนกันเลยอย่าฟังดังเยอะมันมีเป็นอันตรายต่อหัวใจอ้วกเลยกระมือหัวเลยหมอบทำงานหนักโอเคค่ะก็จบไปแล้วเกมไพ่เพลงเกมก็ไปผู้ชนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์และก็กดซับสไคร้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามีใครอยากส่งเพลงมาให้ไทยไม่ต้องส่งมานะคะเพราะว่าคนถูกมากอ่ะขอขอกอไก่เพลงหนึ่งเพลงสุดท้ายเลยช่วยกันไทยเกลียดหรอ ไก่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 แซมคิมเออเมกพอะไรวะ่รู้แล้วโอ้เมัพแซมคิมอะไรวะงงเลยหุมันเลยไม่รูไอเพลงนี้เลงนี้เจกันครับเพงนี้เพนี้เป็นอะไรไก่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 ไกไก่ไก่ไก่ไกอขอู้สกีนฮะคณะถามเป็นข้าวเนชาติลองเป็นชาติไปแล้วครับบ๊ายบายไ